สวัสดีค่ะ พบกับการทำนายดวงรายเดือนประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ คลิปนี้เป็นพลังงานของชาววันอาทิตย์นะคะ เรามาดูกันว่าภายในเดือนนี้พลังงานของคุณจะเป็นอย่างไร ขอ ขอแจ้งให้ทราบก่อนล่วงหน้านะคะ ก่อนทำการรับชมคลิปเนาะว่าเป็นการทำนายโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นคำทำนายที่ได้ก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ ก็ขอให้คุณรับฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ ขออนุญาตสับไพ่ก่อนนะสำหรับพลังงานของชาววันอาทิตย์นะคะ ก็จะมาในไพ่สำรับสีแดงนะคะ จริงๆอาอาจารย์ชอบมากเลยนะ <laughs> สีแดง มีความรู้สึกสดชื่นนะคะ กับสีแดงนะ ขออนุญาตแบ่งไพ่เป็นสองชุดนะคะ จะได้ เห็นหน้าไพ่เต็มจอนิดนึงนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์โดยรวมกันก่อนนะคะ ว่าสถานการณ์โดยรวมของชาววันอาทิตย์ในเดือนนี้ของคุณเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ วันอาทิตย์นะ พลังงานร้อนแรงมากๆนะคะ อืม เก้าไม้เท้านะคะ The Fool นะ Hangman นะคะ สถานการณ์โดยรวมของชาววันอาทิตย์ในเดือนนี้นะ เอ่อ พลังงานของไพ่บ่งบอกว่าตัวคุณนะคะ มีความรู้สึกว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณอยากจะทำ แต่มีความรู้สึกว่ายังไม่กล้าที่อยากจะออกจากคอมฟอร์ทโซนหรือว่าออกจากจุดเดิมๆที่คุณเป็นอยู่ในขณะนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคุณเป็นคนที่ อยากที่จะทำอะไรที่ในลักษณะ เป็นแบบ อยากจะไปในที่ใหม่ๆ อยากจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆ อยากจะออกไป หาประสบการณ์ใหม่ๆ ให้กับตัวคุณเอง หรือตัวคุณเองในสถานการณ์ในช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่า สถานการณ์มันตึงเครียด มันอึดอัด มันเหนื่อยเหลือเกินนะคะ คุณอยากจะไปพักผ่อน อยากจะเดินทางไป รีแลกซ์กับตัวคุณเองนะ ไปเจอภูเขา ไปเจอทะเล ไปเจอท้องฟ้า ไปเจอต้นไม้ เพื่อสร้างพลังงานดีๆนะคะ เพื่อเป็นการชาร์จแบตให้กับตัวคุณเอง แต่ในความเป็นจริงสถานการณ์ที่ทำได้ก็คือ คุณกลับทำอะไรไม่ได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันหยุดอยู่กับที่ยังไม่สามารถที่จะทำตามที่คุณรู้สึกทำตามที่คุณอยากจะทำได้ในช่วงนี้นะคะ นี่ก็เป็นสถานการณ์โดยรวมของชาววันอาทิตย์นะคะ ทีนี้มาดูว่าในส่วนของการงานของคุณเป็นอย่างไรในเดือนนี้นะคะ ขออนุญาตจับไพ่นะ อืม สิบเหรียญนะคะ ห้าเหรียญนะ สี่ถ้วยนะคะ พลังงานของคุณในเดือนนี้นะ กับคำว่าการทำงานความรับผิดชอบ การงานของคุณมันตอบโจทย์นะ ในเรื่องของความมั่นคงหรือว่าในเรื่องของเม็ดเงินอะไรต่างๆ แต่ตัวคุณมีความรู้สึกว่า คุณยังไม่โอเค ยังไม่เก็ตกับงานที่ทำ ถึงแม้ถึงแม้ว่างานของคุณน่ะ มันอาจจะได้รับผลตอบแทนที่ดีนะคะ แต่คุณมีความรู้สึกว่าบางทีมันก็ดูเรื่องเยอะ บางทีมันก็มีระบบระเบียบขั้นตอนเยอะเกินไปนะคะ คุณชอบอะไรที่มันง่ายๆ ไม่ต้องมีระบบระเบียบอะไรมากมาย แต่สามารถคิดปุ๊บทำปั๊บได้เลย หรือตัวคุณเองนะคะ อาจจะได้รับสืบทอดกิจการจากครอบครัวของคุณก็เป็นไปได้ อาจจะเป็นกิจการหรือว่าธุรกิจที่เกี่ยวกับหลักทรัพย์ใหญ่ๆ อสังหาริมทรัพย์ หรือว่าธุรกิจที่เกี่ยวกับการเงิน หรือไม่อย่างนั้นนะคะ ตัวคุณเองก็อาจจะมีโปรเจกต์หรือว่าทำอะไรก็ตามแต่ในในช่วงระยะเวลาเดือนนี้ มันจะเป็นเงินเป็นทอง มันจะประสบความสำเร็จ เกินความคาดหมาย หรือว่าดียิ่งกว่าที่คุณคาดคิดนั่นเองนะคะ แล้วนอกจากนั้น ในเดือนนี้นะ คุณยังมีโอกาสในเรื่องของงานใหม่ๆ เรื่องใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามา มีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับตัวคุณนะคะ แต่เหมือนตัวคุณยังไม่อยากจะรับโอกาสนั้น เพราะมีความรู้สึกว่าโอกาสนั้นอาจจะยังไม่เป็นที่ถูกใจของคุณมากสักเท่าไหร่ หรือตัวคุณเองอาจจะมองว่าขณะนี้ปัจจุบันนะคะ คุณเองก็มีงานเยอะมากมายอยู่แล้วนะ ยังไม่อยากจะเพิ่มภาระให้กับตัวคุณเองนะ แต่โดยรวมแล้วนะคะ การงานถือว่าตอบโจทย์มากๆนะคะ มันพ่วงไปในเรื่องของการเงินด้วยนะ ทีนี้มาในส่วนของการเงินกันบ้างนะคะ ว่าการเงินของชาววันอาทิตย์เป็นอย่างไรนะคะ ขออนุญาตจับไพ่สามใบนะคะ ว้าวนะ ไพ่เหรียญมาเต็มๆเลยนะคะสำหรับพลังงานของชาววันอาทิตย์นะ ในส่วนของการเงินนะคะ ในเดือนนี้ชาววันอาทิตย์ตัวคุณเองนะคะ การเงินจะฟู่ฟ้ามากๆ ถ้าหากว่าใครที่ก่อนหน้านี้ติดขัดในเรื่องของการเงิน หรือว่าการเงินอาจจะไม่สะพัดสักเท่าไหร่ ในเดือนนี้คุณจะได้รับคำตอบเป็นที่น่าพึงพอใจนะคะสำหรับท่านใดที่ได้ทำการขอเครดิตขอสินเชื่อกับสถาบันการเงินต่างๆ คุณจะได้รับคำตอบที่พึงพอใจนะคะ การขอสินเชื่อการขอเครดิตก็จะผ่านไปได้ด้วยดี แล้วนอกจากนั้นนะคะ ตัวคุณเองอาจจะมีรายได้มาจาก งานใหม่ๆ เส้นทางใหม่ๆ หรือว่าการ เดินทางก็เป็นไปได้นะ จะนำมาซึ่งโชคลาภ นำมาซึ่งเงินทอง แล้วนอกจากนั้นนะคะ คุณเองยังมีความรู้สึกว่าอยากจะลงทุน อยากจะจัดสรร อยากจะจัดระเบียบในเรื่องของการเงินให้ดียิ่งขึ้น ให้ดีกว่าแต่ก่อนนะคะ แต่ถามว่าในเดือนนี้การเงินของชาวอาทิตย์จะดีมากๆนะคะ ถึงขนาดที่บางท่านนะ อาจจะสร้างเนื้อสร้างตัวได้เลย ในบางท่านนะคะ อาจจะมีความคิดที่อยากจะเก็บเงินเพื่อสร้างฐานะให้กับตัวคุณเองก็เป็นไปได้นะคะ ในเรื่องของการเงินไม่มีอะไรต้องกังวลนะ การงานก็ดี การเงินก็ดีนะคะสำหรับชาววันอาทิตย์ ทีนี้เรามาดูในส่วนของความรักกันบ้างนะคะว่าความรักของชาววันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรนะขออนุญาตไปที่คนโสดก่อนแล้วกันนะคะสามเหรียญนะ Chariot นะคะ The Chariot นะ อ่าอีกใบหนึ่งนะคะ The World นะคะ สำหรับคนโสดนะเอาจริงๆที่คุณโสดไม่ใช่ว่าไม่มีใครเข้ามาในชีวิตนะคะแต่มีลักษณะเหมือนว่ามีคนเข้ามาจีบมีคนเข้ามาคุยนะแต่ตัวคุณเองอ่ะที่โสดเพราะคุณยังรู้สึกว่า ยังไม่เจอคนที่ใช่แต่ในเดือนนี้นะคะชาววันอาทิตย์คุณมีโอกาสที่จะได้พบเจอกับความรัก กับชาวต่างชาติสูงมากๆนะอาจจะเจออาจจะเจอกันในลักษณะของเอ่อในระหว่างที่คุณเดินทางหรือ เอ่อเหมือนเหมือนกับเป็นลักษณะของไปเจอกันระหว่างทางอะไรประมาณนั้นนะคะแล้วคนคนนี้มีบุคลิกลักษณะที่อาจจะเป็นชาวราศีกรกฎก็เป็นไปได้หรือชาวราศีธาตุน้ำนะคะกรกฎมีนพิจิกนะ แล้วคนคนนี้นะคะมีเกณฑ์สูงที่จะเป็นชาวต่างชาติเพราะว่าขึ้นไพ่ The Chariot แล้วก็ไพ่ The World เข้ามาในดวงชะตานะคะเรียกว่าการเจอกันครั้งนี้มีโอกาสที่ตัวคุณจะลงหลักปักฐานหรือว่ามีเกณฑ์สูงนะคะที่จะได้แต่งงานกันแล้วคนคนนี้ก็เป็นคนที่ทำงานเก่งฐานะการเงินดีมากๆนะเป็นนักสู้เป็นนักแก้ปัญหาที่เยี่ยมยอดนะคะเป็นคนที่มากด้วยประสบการณ์ เรียกว่าคนคนนี้นะคะเป็นคนที่ perfect มากๆเป็นคนหนุ่มไฟแรงที่อนาคตไกลคนหนึ่งเลยทีเดียวค่ะดีงามมากๆนะคะสำหรับพลังงานของคนโสดนะ ทีนี้มาดูในส่วนของคนที่มีคู่กันบ้างนะคะว่าความรักของคุณในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรนะสำหรับชาววันอาทิตย์ นะคะอืม The Moon นะคะ เก้าดาบอ่ะเดี๋ยวดูใบอ่าใบที่สามนะคะ เจ็ดเหรียญนะคะสำหรับคนโสดเอ่อสำหรับคนมีคู่นะคะ คุณทั้งคู่อาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกันหรือต่างคนอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันอะไรแบบนี้มีความคิดถึงมีความเครียด นะคะมีความวิตกกังวลนะคะถ้าหากว่า ในบางท่านนะอาจจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันถ้าไม่ได้แยกกันนะคะอาจจะมีเรื่องเข้าใจผิดหรือมีเรื่องที่จะต้องปรับจูนปรับแก้มีเรื่องให้คิดมากกังวลอาจจะเกิดความเข้าใจผิดความไม่ไว้วางใจอะไรกันสักอย่างเกิดขึ้นเหมือนคุณทั้งคู่ก็มีลักษณะของการรอคำตอบรอความชัดเจน ในบางท่านอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้ความสัมพันธ์อาจจะไปต่อไม่ได้ นะคะเหมือนคุณทั้งคู่เองก็รอว่า สรุปแล้วความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่จะเป็นไปในลักษณะไหนจะอยู่ด้วยกันต่อจะใช้ชีวิตด้วยกันต่อหรือจะเลิกกันไปนะคะตอนนี้คุณทั้งคู่กำลังรอในเรื่องของความชัดเจนในเรื่องของสถานะความสัมพันธ์อยู่ แล้วถ้าหากว่าเป็นในกรณีที่ว่าต่างคนต่างอยู่แยกกันอยู่นะคะทั้งคู่ก็มีความรักความคิดถึงกันมากๆนะคะถึงขนาดนอนไม่หลับกันเลยทีเดียวนะรอคอยว่าเมื่อไหร่คุณทั้งคู่จะได้กลับมาเจอกันจะได้กลับมาใช้ชีวิตร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นกำลังใจให้สำหรับความรักที่มีปัญหาหรือว่าความรักที่ ยังหาจุดจบไม่ได้ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะยังไงก็ขอให้ถ้อยทีถ้อยอาศัยต่อกันนะ ทีนี้มาดูในส่วนของสุขภาพกันบ้างนะคะว่า มี เรื่องอะไรที่จะต้องเตือนหรือสุขภาพของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรนะ สำหรับชาววันอาทิตย์นะคะ สุขภาพของชาววันอาทิตย์ประจำเดือนนี้นะคะสุขภาพของคุณโดยรวมเนี่ยก็คือถือว่าแข็งแรงดีนะคะแต่อยากให้ระมัดระวังในเรื่องของระบบน้ำการไหลเวียนของน้ำในร่างกายนิดนึงนะคะให้ปรับสมดุลนะให้ปรับสมดุลให้ปรับ balance ในเรื่องของน้ำบางท่านอาจจะดื่มน้ำน้อยหรือว่ามีอาการวิงเวียนหน้ามืดนะคะที่เกี่ยวกับในเรื่องของภาวะของเหลวเกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับเลือดการไหลเวียนของเลือดก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะในบางท่านนะคะ อะอยากให้ระมัดระวังในเรื่องของปัญหาสุขภาพที่อาจจะเกิดการ สภาวะแทรกซ้อนนะคะถ้าหากว่าท่านใดมีอาการในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่นะคะขอให้ระวังในเรื่องของภาวะแทรกซ้อนเพราะนั้นก็อยากจะให้ควบคุมในเรื่องของการดื่มน้ำหรือว่าอาหารการกินนะคะให้มีความสมดุลให้มีความ balance กันให้ดีขึ้นมาสักนิดนึงนะคะเพื่อที่อาการต่างๆเหล่านี้นะคะจะไม่ได้ลุกลามหรือว่าไม่ใหญ่โตไปมากกว่าที่เป็นอยู่นะแล้วก็ถ้าหากว่าอาการไม่มากนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะ หายรักษาหายได้นะคะแต่ถ้าหากว่าท่านใดไม่ได้มีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยนะก็ มีลักษณะในเรื่องของการดื่มน้ำนะคะอยากให้ดื่มน้ำให้มากๆแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของ โรคที่เกี่ยวกับภูมิแพ้อะไรต่างๆนะคะหรือโรคที่เกิดจากการมีเพศสัมพันธ์ก็ดีนะคะแต่โดยรวมก็ก็แข็งแรงดีนะคะเพียงแต่ว่าอาจจะต้องระมัดระวังแล้วก็ควบคุมสิ่งต่างๆที่บอกมาเมื่อสักครู่นี้เท่านั้นเองนะคะ ทีนี้มาดูในส่วนของคำแนะนำกันบ้างนะคะว่าชาววันอาทิตย์นะไพ่อยากจะบอกอยากจะเตือนอะไรกับคุณอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ ขอสามใบนะคะว้าวนะ The Emperor นะคะ Page of Wands นะคะเด็กถือไม้เท้านะ อืม Six of Swords นะคะ หกดาบ พลังงานของชาววันอาทิตย์นะคะไพ่อยากสื่อสารอะไรกับคุณ พลังงานของชาววันอาทิตย์ในเดือนนี้นะคะคุณจะโดดเด่นมากๆในเรื่องของหน้าที่การงานนะถ้าหากว่าท่านใดที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษานำเข้าส่งออกหรือว่ามีธุรกิจที่เกี่ยวกับต่างประเทศนะคะธุรกิจของคุณจะสำเร็จนะคะแล้วก็เป็นธุรกิจที่มีชื่อเสียงนะเป็นธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานการเงินนะคะลูกน้องบริวารให้ความเคารพยำเกรงนะคะแล้วนอกจากนั้นนะถ้าหากว่าในเดือนนี้ชาววันอาทิตย์คุณมีโปรเจกต์หรือว่ามีแผนการที่อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือว่ามีไอเดียอะไรใหม่ๆที่อยากจะทำที่อยากจะเรียนรู้คุณสามารถทำได้นะคะแล้วก็สามารถที่จะต่อยอดสามารถที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำในสิ่งที่คุณศึกษา มีเกณฑ์ในเรื่องของความสำเร็จสูงมากๆนะคะ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ Six of Swords หก ดาบนะคะ บอกว่า พลังงานต่างๆ หรือว่าเรื่องต่างๆ ที่มันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ หรือว่าปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับคุณภายในเดือนนี้ จริงๆแล้วคุณไม่ต้องไปลงทุนแก้ไข หรือว่าไม่ต้องไปลงมือลงแรงอะไรเลยนะคะ แต่ปัญหาต่างๆ มันจะคลี่คลายไปได้ด้วยตัวของมันเอง เวลาจะทำให้ปัญหาต่างๆ มันแก้ไขได้ได้ อ่า มันแก้ไขได้ด้วยตัวของมันเอง เวลาจะทำให้สถานการณ์ต่างๆ มันดีขึ้นนะคะ ในบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางไกลนะคะ อาจจะมีการเดินทางไปทำธุรกิจดูงานหรือเป็นไปได้ทั้งในเรื่องของการเดินทางเพื่อพักผ่อน นะคะ อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการใช้จ่ายไปกับการเงินที่เสียไปกับการเดินทางหรือ เสียไปกับการโยกย้ายถิ่นที่อยู่หรือว่าการย้ายงานนะคะ หรือว่า มีเกณฑ์ในเรื่องของการเสียเงินให้กับสุขภาพนะคะ แล้วไพ่หกดาบยังย้ำเตือนอีกว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะ อยากให้ชาววันอาทิตย์ทั้งหลายนะคะ ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพของคนรักของคุณเอาไว้ด้วยนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วย อันนี้ก็ฝากเตือนให้ระมัดระวังเอาไว้ด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นคำทำนายของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ